สวัสดีค่ะ วันนี้ช่องกินไหมเธอจะนำเสนอเมนูน้ำพริกกากหมูกันค่ะ เมนูนี้อร่อยมากๆเลยนะคะ แล้วก็เก็บไว้ทานได้นานเลยทีเดียวค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากไปเริ่มกันเลยนะคะ เริ่มจากเราเอาหอมแดงนะคะ วันนี้ใช้ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ มาซอยแบบนี้ค่ะ จากนั้นเอากระเทียม หนึ่งร้อย กรัมนะคะ มาสับหยาบๆ หรือว่าปั่นแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะหยาบกว่านี้ก็ได้นะคะ จากนั้นเอามันหมูมา เจ็ดร้อยห้าสิบ กรัม แล้วก็หั่นเป็นลูกเต๋าแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเจียวกันนะคะ หั่นเป็นลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ นี่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยค่ะ วันนี้เราใช้ หนึ่ง ช้อนชานะคะ คนให้เข้ากัน จากนั้นเดี๋ยวเราจะใช้ไฟอ่อนเจียวเขาค่ะ โอเค ลงกระทะเลยนะคะ ใช้ไฟอ่อน แล้วก็เจียวไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำมันเขาออกนะคะ แล้วตัวกากหมูเองก็กรอบได้ที่ แล้วก็เราจะเอาขึ้นพักไว้ค่ะ เจียวไปเรื่อยๆใจเย็นๆนะคะ น้ำมันที่ได้ก็ใช้ในการทำต่อไปเลยค่ะ เราจะไปใช้เจียวพวกหอมกระเทียมนะคะ เรียบร้อยค่ะ ได้กากหมูลูกเต๋าเล็กๆแบบนี้ค่ะ เอาไปพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราเจียวหอมกันค่ะ ที่เราซอยไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ เจียวด้วยไฟอ่อนแล้วก็ให้หอมเป็นสีเหลืองเหลืองเหลืองทองแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เอาขึ้น ดูดีๆนะคะ อย่าให้ไหม้ เพราะเขาจะไหม้ง่ายมากค่ะ เอาไปพักไว้ก่อน จากนั้นเอาพริกแห้งค่ะลงมาทอดเลย วันนี้ใช้ประมาณ ยี่สิบ กรัม หรือใครต้องการเผ็ดๆก็ใช้ได้เยอะตามชอบนะคะ จากนั้นก็เอามาปั่นค่ะ ปั่นให้ละเอียดพักไว้เลยนะคะ นี่ประมาณนี้เลย จากนั้นเดี๋ยวเราไปเจียวกระเทียมกันก่อนค่ะ ใช้กระชอนรองอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่ากระเทียมเราเราปั่นละเอียดไปค่ะ จริงๆก็หยาบกว่านี้ก็ได้นะคะ ก็จะใช้วิธีร่อนๆไปแบบนี้แหละค่ะ เดี๋ยวเขาไหม้ค่ะ เราจะเจียวเขาให้เป็นสีทองเลยนะคะ นี่ประมาณนี้เรียบร้อยนะคะ อย่าให้ขมนะคะ จากนั้นเรามาเริ่มปรุงกันค่ะ เอาแคบหมูเราลงไปในกระทะเลย ตามด้วยพริกค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ อ่อนมากเลยค่ะ แล้วเราก็คนไปเรื่อยๆ ตามด้วยหอมเจียวนะคะ แล้วก็ตามด้วยกระเทียมเจียวค่ะ เราคนให้เข้ากันนะคะ ให้หอมกระเทียมเนี้ยซึมเข้าไปในส่วนของกากหมูค่ะ น้ำพริกเราก็จะอร่อยมากๆเลยค่ะ นี่คนไปเรื่อยๆอย่างนี้ค่ะ ไฟอ่อนนะคะ จากนั้นเรามาปรุงค่ะ ใส่ผงปรุงรสนะคะ หรือใครไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ จากนั้นก็คนๆให้ให้เขาเข้ากันค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะได้น้ำพริกกากหมูเก็บไว้ทานได้นานค่ะ เก็บไว้ในภาชนะแบบนี้ได้เลยนะคะ วิธีทานทานกับผักสดผักต้มก็ได้หมดเลยค่ะ หรืออาจจะเอาไปทำเป็นข้าวผัดทำยำทำลาบอะไรแบบนี้ก็ได้เลยนะคะ ลองดูค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้า เดี๋ยวเราจะนำเมนูเด็ดๆมานำเสนออีกนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ